สวัสดีค่ะ มาค่ะมามากินข้าวนำปลาค่ะ วันนี้ปลาได้ซุปค่ะ ซุป หนัง ปลาคาดปลาเป็นหนังบัฟฟาโลค่ะ นี่ไหมหนังหนาๆได้ไหมคะ อันที่เหลือจากเฮ็ดอ่า แกงขี้เหล็กค่ะ กับต้มค่ะ ต้มขม นี่ไหมคะ เคยกินบ่คะ หากินยากอยู่เด้อค่ะ อันนี้ก็หมดแล้วค่ะบ่มีแล้ว ชุดนี้หมดเลย ไปเมืองไทยเทื่อหน้า คันสมมุติว่า บ่สมมุติได้บ่ มันต้องได้ไปสิเนาะค่ะ มันต้องได้ไปยามใดยามหนึ่ง โรคระบาดค่ะ ช่วงนี้มัน บ่รู้เลยว่ายามใดสิได้มีโอกาส ได้บินกลับไทยไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องเยี่ยมพ่อแม่เนาะค่ะ บ่รู้อนาคตเด้อค่ะ บ่แปลกหรอกค่ะคนเราบ่มีไผรู้อนาคต ไม่มีอะไรแน่นอน โรคแยกเราจากกันดีๆค่ะ ข้าวนี่อุ่นมาสามมื้อแล้วค่ะ สามมื้ออาหารสามรอบ ข้าวหุงมื้อวานค่ะ หุงกินกับแกงขี้เหล็ก เพิ่งเฮ็ดกินเทื่อแรกเด้อค่ะเนี่ย ไคอยู่ค่ะใช้ได้อยู่ มาเด้อค่ะหาแนวมากินนำกัน บ่ต้องเฮ็ดเผ็ดค่ะเฮ็ดเผ็ดมันกินยาก อืม อืม แซ่บค่ะ เป็นอาหารที่เรา ใหญ่มากเกิดมานำเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าประเทศใดก็มักอาหารประเทศเจ้าของนะคะเนาะ อืมพริกทอด ที่จริงปลาต้องซอยลายยาวค่ะ อืมแต่ว่ามันมาสี่เหลี่ยมค่ะ อืมสี่เหลี่ยมมันสั้นแบบนี้ ไม่อันนี้ความขึ้นหลายค่ะบีทรูทกินกับสิบ่ทันแล้วค่ะ กินข้าวแซ่บมีหม่องอยู่หม่องเซาเนาะค่ะเนาะมีหม่องนอน มีแนวกินดีๆลางเทื่อก็ คิดพ้อคนที่กำ ที่กำลังลำบากอยู่เนาะค่ะเนาะตื่นขึ้นมาเราแบบ อยู่บ้านกักกักโตเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบคนเขาบ่บ่ทำงานกันนะคะช่วงนี้หมายถึงว่าก็จะทำงานอยู่แต่บ่ได้ออกไปข้างนอกนะคะอยู่ทางนอร์เวย์ที่ปาอยู่นะคะ ก็คิดพ้อ หมอคิดพ้อพยาบาลอยู่ค่ะทุกที่ในโลกแหละค่ะเขาต้องตื่นไปเฮ็ดงาน แล้วก็ ความรู้สึกของคนที่กำลังจะไปเฮ็ดงานในขณะที่ โรคระบาดเนาะค่ะเนาะน่าหดหู่อยู่ค่ะ แต่ลิโตนอยู่เราต้องกลับมาด้วยความแบบ วิตกกังวลว่าจะนำพาโรคเชื้อโรคนะคะเนาะกลับมาบ้านบ่คิดคิดถึงเพิ่นอยู่ค่ะ การอยู่บ้านก็บ่ได้สามารถอยู่ได้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ เพียงแค่ว่าคนหนึ่งออกไปอาจจะนำโรคเข้ามาในบ้านได้ง่ายๆนะคะ ทุกคนก็เลยจำเป็นต้องป้องกันตัวเองแล้วค่ะเนาะ โดยการ เฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรง คือปาเคยว่าเนาะค่ะเนาะ พยายามอย่าให้เจ้าของเป็นหวัดเป็นไข้ในช่วง โรคระบาดกำลังมา ช่วงนี้แฮ่งยามร้อนนะคะเนาะ แต่น้อยๆอะเป็นคิงฮ้อนดีดีค่ะ เป็นนำเป็นเด็กน้อยบ่ก็บ่รู้นะคะนะ รู้จักแต่คำว่าคิงฮ้อนคิงฮ้อน แบบได้ถูกเช็ดตัวลางเทื่อเลือดดังไหลค่ะ เลือดกำเดาไหล เพราะเขาจะแบบไปตากแดดหลายนะคะเนาะแต่พอใหญ่ขึ้นมามันก็หายค่ะมันมักเป็นช่วงแบบตอนเราเป็นเด็กน้อย อยู่บ้านปะนะคะ ปะบอกให้ลูกมีหยังอยู่ในตู้ก็กินอย่าเพิ่งจะ ออกไปซื้อ ถ้ามันบ่จำเป็นอีหลีบ่ต้องออกไปซื้อหยังนะคะเนาะ จนผักผลไม้หมดนะคะ จึงได้ออกไปซื้อกัน ผักสดหมด มันต้องมีนะคะผักสดผลไม้ แต่เขาก็เว้าง่ายอยู่ค่ะ เขาหัดปาหัดให้เขาอยู่ อย่าเป็นคนกินยากอยู่ยากแล้วนะแต่ว่าพอเนี่ยเขาใหญ่แล้วเขาใหญ่มาคนละทางแล้วค่ะเนาะ แต่ลูกเขาใหญ่กับเฮาเขาสอนเขาได้ สอนให้นอนพื้นได้ พื้นหมายถึงว่าปูฟูกอะค่ะ เพราะว่า คนทางเนี่ยค่ะ เขาจะค่อนข้างนอนห้องไผห้องมันแล้วก็มีเตียงนะคะเนาะ สอนเขาว่า เธอต้องหัดกินให้ได้ทุกอย่าง กินให้ได้หลายๆอย่าง เพื่อที่ว่าจะไปตกแล้วกับลำบาก หม้องใดหม้องหนึ่งแล้วมันมีอาหารบ่เพียงพอ เธอก็ต้องกินอาหารที่เขามีให้ อาหารแม้แต่สิ่งที่เธอบ่มักเธอก็ต้องกินถ้ามันตกในสถานการณ์ลำบากเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้บ่ค่อยต่างกันเลยค่ะ กินอิหยังที่มีในบ้าน อืมไปอิ่มแล้วค่ะ ตอนนี้มันยังบ่ดึกนะคะ ห้าโมงกว่า เดี๋ยวเอาไปรอบ รอบประมาณสองทุ่มค่ะ ทุ่มหนึ่งสองทุ่ม อืมมันเคี้ยวเนิบดีค่ะ มันจะมีหนังงัวกับหนังควายนะคะเนาะ อันนี้นะขนาดนี้ต้องเป็นหนังควายอ่ะ ไม่ได้บักนาว เปลือกบักนาวไปเฮ็ดชา เฮ็ดชาพ่อแม่ลูกสามคนนะคะเนาะ แล้วนี่เปลือกมันเหลือ มันกินได้ไปใส่พริกป่น ใส่พริกป่นแล้วก็ใส่น้ำปลา อืมแซ่บมีกุ้งสุกลวกใส่ก็สิแซ่บอ่ะ มีเนื้อปลาขาวๆลวกใส่ก็สิแซ่บคือกันอืมประมาณทักทายเท่านี้นะคะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการทักทายค่ะมากกันเพิ่มเพื่อนเข้ามาใหม่ๆนะคะเนาะ จั่งใดก็คอมเมนต์ไว้ค่ะ เห็นกันเรื่อยๆก็จะได้ไปติดตามกันเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ช่วงนี้ มีเวลาในการอยู่บ้านหลาย ก็เฮ็ดหยังให้เป็นประโยชน์ค่ะ นิดๆหน่อยๆ ปลูกต้นไม้ ปลูกผัก อยู่คอนโดก็ซื้อเมล็ดพืชมาปลูก ซื้อดินมาปลูกผักนะคะ เพลินๆ ปาก็อยู่นี่ปาก็ปลูกผักคือกันค่ะ ก็ลุ้นอยู่ มัน มันก็ออก แตกออกเม็ดหลายอยู่ค่ะ ก็จะปลูกเอาลงดิน ฟ้าวกินมันก่อนที่ความหนาวจะมาอีกนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มร้อนค่ะ มื้อนี้ประมาณเจ็ดองศา แปดองศามั้งค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมเป็นหมู่ การกินเป็นหมู่นะคะเนาะ การทักทายเข้ามา บายค่ะ